บางคนคิดเอาง่ายๆว่าบุญก็คือความดีใจบาปก็คือความเสียใจถ้าทำอะไรแล้วเสียอกเสียใจจึงถือว่าบาปนั่นเข้าใจผิด อี พี นี้นะครับเป็นเรื่องของบาปเนาะว่าความหมายของมันคืออะไรเนาะ บาปประเด็นแรกคือความหมายของคำว่าบาปหลักสำคัญของมงคลข้อนี้คือเราจะต้องเว้นจากบาปเพราะฉะนั้นจะต้องทราบเสียก่อนว่าบาปคืออะไรจึงจะเว้นถูกเหมือนเราจะหนีเสือต้องรู้เสียก่อนว่าเสือเนี่ยตัวมันเป็นยังไงปัญหาที่ว่าบาปคืออะไรข้าพเจ้าได้อธิบายมามากแล้วทั้งทางพูดทั้งทางเขียนโดยเฉพาะในคำบรรยายพุทธศาสนาฉบับฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เป็นหนังสือเล่มของท่านนะครับข้อสำคัญถ้าอยากรู้จักความหมายคำว่าบาปให้รู้จักความหมายของคำว่าเสียเสียก่อน เสียนะเสียคือเสียนะเสียเข้าใจเนาะเสียที่ตรงข้ามกับดีน่ะ คำว่าเสียเป็นคำรวมคือบอกว่าไม่ดีความเสียมันอาจมีได้แก่ของทุกอย่างแต่เรายังเรียกไปต่างๆกันบ้างเท่านั้นถ้าบ้านเสียเราเรียกว่าบ้านชำรุดถ้าแก้วเสียเราเรียกว่าแก้วแตกถ้าอาหารเสียเราบอกว่าอาหารบูดนี่แหละจำพวกคำที่ว่าชำรุดแตกหักผุพังบูดเน่าเปื้อนเปรอะขาดขึ้นราซูบซีดอาการเหล่านี้ทั้งหมดถ้าเราจะพูดรวมๆเราพูดว่าเสียหมายความว่ามันไม่ดีมันเสีย นะ ทีนี้อาการเสียของจิตก็เหมือนกันเราเรียกแยกออกไปหลายอย่างแล้วแต่จะปรารภถึงแง่ไหนแล้วก็ใช้คำบอกเล่าไปตามนั้นเช่นบอกว่าจิตเศร้าหมองจิตเหลวไหลใจดำใจร้ายใจจืดคือแล้วแต่จะบอกอาการทางไหนนี่แหละคำว่าเศร้าหมองเหลวไหลต่ำทรามร้ายกาจเป็นคำบอกว่าจิตเสียแต่ความเสียในทางจิตนี้ทางศาสนาท่านใช้คำสั้นๆว่าบาปคำว่าบาปจึงหมายถึงความเสียทางใจนั่นเองไม่ว่าจะเสียในแง่ไหนก็เรียกว่าบาปเหมือนกันประเดี๋ยวก่อนคำพูดจะเข้าไปปนกันอีกแล้วที่ว่าความเสียของจิตเรียกว่าบาปนั้นบางคนจะไปคิดถึงอาการของจิตอย่างที่เราพูดกันว่าเสียใจเช่นสอบตกแล้วเสียใจถูกทำโทษจึงเสียใจหรือเสียใจกับเพื่อนฝูงที่ประสบความวิบัติต่างๆบางทีเราไปบอกเขาว่าข้าพเจ้ามีความเสียใจอย่างสุดซึ้งเสียใจอย่างนี้ไม่ใช่บาปเป็นคนละอย่างกับความเสียของจิตใจที่ข้าพเจ้าพูดมาแล้วอันหนึ่งมันเสียใจอีกอันหนึ่งมันใจเสียท่านผู้อ่านต้องสังเกตจิตใจให้ดีมันมีอยู่สองชั้นถ้าใจเสียหมายถึงเนื้อแท้ของจิตมันแปรสภาพไปทางเสียแต่ถ้าเสียใจหมายถึงอาการของจิตเสียไปอาการของจิตคือความคิดนั่นเองจิตปกติมันคิดพุ่งออกไปได้ง่ายแต่ถ้ามีอารมณ์ร้ายเช่นเพื่อนฝูงล้มตายหรือประสบความผิดหวังเหมือนมีอะไรมาบังคับความคิดคิดไม่โปร่งเราเรียกว่าเสียใจอันนี้ไม่มีบาปดูจะยุ่งสมองหน่อยใช่ไหมเปรียบเทียบให้ฟังดีกว่าที่ว่าจิตกับอาการของจิตเปรียบคล้ายๆไฟกับแสงไฟอย่างเราจุดตะเกียงตั้งไว้ในตะเกียงมันมีดวงไฟอยู่ทุกท่านคงจะเคยเห็นแล้วไฟนั้นส่องแสงสว่างออกไปได้รอบตัวแสงสว่างกับดวงไฟมันเป็นคนละอย่างไม่ใช่อย่างเดียวกันจิตเปรียบกับไฟที่อยู่ในตะเกียงส่วนอาการของจิตเปรียบกับแสงสว่างที่พุ่งออกจากดวงไฟ ทีนี้ความเสียก็มีสองชั้นเหมือนกันเสียที่ดวงไฟก็ได้คือดวงไฟในตะเกียงนั่นเองหรี่ลงดับลงหรือเสียที่แสงข้างนอกก็ได้คือดวงไฟในตะเกียงเท่าเดิมแต่มันมีตู้มีโต๊ะมีวัตถุอะไรมาบังแสงไฟไม่ให้ฉายได้เต็มที่ความเสียของจิตก็เหมือนกันกับความเสียที่ดวงไฟในตะเกียงส่วนอาการของจิตเสียไปที่เราเรียกว่าเสียใจเท่ากับเสียที่แสงสว่างที่พุ่งออกจากตะเกียงไปเป็นการเสียคนละชั้น ความเสียที่ท่านเรียกว่าบาปคือความเสียของจิตจริงๆไม่ใช่เสียที่อาการที่เราพูดกันว่าเสียใจบางคนคิดเอาง่ายๆว่าบุญก็คือความดีใจบาปก็คือความเสียใจถ้าทำอะไรแล้วเสียอกเสียใจจึงถือว่าบาปนั่นเข้าใจผิดคนทำบาปนั้นทำด้วยความดีอกดีใจหัวเราะร่าเริงอยู่ก็มีบางคนถึงกับลงทุนลงรอนมากๆเพื่อให้ได้ทำบาปให้สบายใจที่เข้าใจว่าบุญคือความดีใจและบาปคือความเสียใจจึงเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนจำนวนมากอยู่เหมือนกันที่เข้าใจเจตนารมณ์ทางศาสนาผิดคือเข้าใจว่าการทำอะไรแล้วเป็นบาปก็เพราะศาสนาไปบัญญัติว่าทำอย่างนั้นเป็นบาปครั้นรู้แล้วไปทำอย่างนั้นเข้าก็ไม่สบายใจเลยบาปเอาจริงๆถ้าหากศาสนาไม่บัญญัติหรือบัญญัติแต่เราไม่รู้เราไปทำเข้าใจเราก็เฉยๆไม่เสียอกเสียใจอะไรก็เท่ากับเราไม่บาปคนที่คิดเห็นอย่างนี้เป็นเพราะไม่ได้แยกจิตกับอาการของจิตออกจากกันหนักเข้าก็เลยหันเข้าเล่นงานศาสนาการที่ศาสนาสอนให้รู้จักบาปรู้จักบุญแทนที่จะขอบคุณศาสนาแต่กลับหลงขัดใจเห็นไปว่าศาสนาเป็นผู้บัญญัติบาปไว้ทำให้ตัวทำอะไรไม่สะดวกเสร็จแล้วก็เลยตั้งศาสนาเองคือถือว่าทำอะไรแล้วตนสบายใจเป็นใช้ได้ไม่เป็นบาปที่แท้แล้วศาสนาไม่ได้บัญญัติบาปแต่สอนให้คนรู้ว่าทำอะไรบ้างเป็นบาปเท่านั้น รวมความว่าบาปคือใจเสียนะครับก็คือใจที่มันเสียนะส่วนความเสียใจเป็นเพียงอาการของจิตการหัวเราะและร้องไห้จะถือเป็นเกณฑ์แน่นอนไม่ได้ว่าเป็นบาปหรือไม่ เนาะก็อันนี้นะครับน่าจะชัดเจนนะว่า อาการที่เป็นบาปเนี่ยนะเกิดจากอะไรเพราะว่าหลายๆคนนะก็ยังเข้าใจผิดอยู่คิดว่าทำอะไรแล้วสบายใจอันนั้นก็คือไม่บาปนะซึ่งจริงๆแล้วมันมีข้อพิจารณามากกว่านั้นนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราอ่านกัน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ